ประเทศไทยเราล่มสลายก็เพราะการเมืองเลว เป็นเหตุให้รัฐธรรมนูญเลว การเลือกตั้งเลว รัฐบาลเลว การปกครองเลว ประชาชนย่ำแย่ อัตคัดขัดสน ผิด เชื่อผิดอย่างร้ายแรงว่าเป็นประชาธิปไตย มีปัญญาเห็น ถูกต้อง พิจารณาดูให้ดี เก้าสิบเอ็ด ปี ยี่สิบ ฉบับ รัฐธรรมนูญเลว คือเผด็จการรัฐธรรมนูญของมารของโจรชัดๆ พญาพหลบวกปีดี ก่อกำเนิดการเมืองปีศาจ ประยุทธ์ มีชัย ทุกพรรคการเมือง ทายาท สาวก ปีศาจ จงตื่นเถิดคนไทยพุทธเรา ตื่นกันทั้งประเทศ พิจารณาด้วยสติและปัญญา ของชาวพุทธแท้ การที่จะเลือกพรรคการเมือง ต่อไปนี้ในอนาคตของเรา จงพิจารณาตรึกตรองให้ดีๆ อาตมาขอชี้แนะ ขอชี้ทาง พรรคการเมืองใดที่มีนโยบายดังต่อไปนี้ ให้ท่านเลือกไว้เลย พรรคการเมืองที่มีนโยบาย ยกเลิกพรบสงฆ์ปีสองห้าศูนย์ห้า สองห้าสามห้า และล่าสุดสองห้าหกศูนย์ของประยุทธ์ พรบสงฆ์ คือการครอบสงฆ์ไว้ไม่ให้สงฆ์อิสระทำงานได้เลย สงฆ์กลายเป็น ผู้ง่อยเปี้ยเสียขา จัดอยู่ในหมวดหมู่ประเภทที่สี่คือหมวดของวิคนเอ่อหมวดของคนวิกลจริตวิปลาสนั่นเอง ยกเลิกพรบฮัจญ์ทั้งสามฉบับ เพราะพรบฮัจญ์ทั้งสามฉบับ เป็นภัยร้ายแรงแก่สามสถาบันหลัก คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเอง ยกเลิกปนตาลิกา เพราะเป็นแหล่งบ่มเพาะโจร ที่จะมาทำลายชาติไทยนั่นเอง พรรคการเมืองใดถ้ามีนโยบาย สามหลักนี้สามขั้นตอนนี้อย่างที่อาตมาได้กล่าวไป ขอให้ท่านชาวพุทธเราเลือกเถิด ต่อไปเราต้องการนักการเมืองที่มีคุณธรรม มีศีลธรรม มีจรรยาบรรณของความเป็นพุทธ มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้วยใจที่สัตย์ซื่อ ด้วยใจที่ซื่อตรง ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ต้องเลือกพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่ถือธรรมเป็นใหญ่ เคารพธรรมเป็นใหญ่ ศรัทธาธรรมเป็นใหญ่เท่านั้น บ้านเมืองเราจึงจะเจริญเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้อย่างแท้จริง ขอเจริญพร